สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ นะวันนี้ก็มาเดินเล่นเนาะยามสายๆนะ ก็มากับไอ้โจเหมือนเดิมนะครับเนี่ยโจก็อยู่ข้างหน้านี่แหละ วันนี้ก็อากาศก็ถือว่าดีนะ ดีอยู่นะ ก็มีลมมีแดดเนาะเนี่ย เป็นธรรมชาติเนาะนี่ผมก็ชอบดูนะเนี่ย ไอ้ตรงเขาลูกนู้นอ่ะมันอยู่ไกลๆนู่นแหละ FC น่าจะเห็นเหมือนขาวๆขุ่นๆไกลๆแต่ก็จะมีต้นยูคาบังอยู่นะ ต้นยูคาเนี่ยเขาไม่ได้ตัดขายแล้วมั้งไงนะ สูงกี่ปีก็ไม่รู้ ปกติไม่กี่ปีเขาก็ตัดขายต้นยูคาเนี่ย โอ้แต่ตัดขายนี่ผมว่าได้เงินอยู่นะแต่ว่า มันจะคุ้มไหมล่ะ มันแค่ไม่เท่าไหร่นะ3 ต้น <laughs> นะมันแค่3 ต้นเอง นี่โจเปิดเองไหมโจเข้าข้างในเองไง เนี่ยมันไม่มีต้นมัน บังผมไม่ค่อยอยากเข้าไปที่เขาเท่าไหร่ นะ ถ้าว่าแต่เช้าๆผมมาอยู่ โจมไปเองไง ผมไม่ค่อยอยากตามไปแล้วตอนเนี้ย ร้อน นะ อ้าวโจได้ที่ขี้เลย FC ก็มองเห็นไกลๆเนาะไม่เป็นไรหรอกไม่เห็นตูดมันนะ <laughs> นะ นี่แค่อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราเนาะก็เห็น บรรยากาศสวยๆอะไรแบบนี้เนาะ ทางอำเภอที่ผมอยู่นี่ก็ มันจะอยู่ อำเภอผมอ่ะอยู่กึ่งกลางที่ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นอำเภอที่ มี ยังไงธรรมชาติมากกว่านี้นะ ธรรมชาติมากกว่านี้ถ้าเรียกภาษาบ้านๆก็กันดารกว่านี้หน่อย และอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นอำเภอที่ ยังไง เขาเรียกนะเหมือนแบบอารมณ์เหมือน ดูดีหน่อยเหมือนอารมณ์เหมือนอยู่ในเมืองนะแต่ไม่ใช่อำเภอเมืองนะครับ นะ ไล่โจเข้าไปนั่นคนเดียวเลย เดี๋ยวผมยืนแถวๆนี้แล้วกัน ผมไม่อยากเข้าไปเยอะหรอก นี่ถ้ามีต้นมันโตขึ้นจนบังผมได้ผมก็เข้าไปอยู่นั่นแหละ โอ้ต้นมันเขา ต้นมันนี้มันก็ปลูกง่ายอะไรง่ายเนาะนะ ก็ปลูกไปได้ครับไม่เท่าไหร่เองก็แต่ออก ยอดออกอะไรมาแล้วนะเริ่มโตแล้ว เอาไอ้โจ <laughs> ดูไอ้โจวิ่ง FC ไอ้โจวิ่ง ไอ้โจเป็นหมาบ้าแล้ว <laughs> ไอ้โจเป็นหมาบ้า เอ้ย ฮะโจไหนมานี่ โลไม่มีใครเรียกเลย นี่มา โจ มา เร็ว โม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  นะอันนี้ก่อน ผมไม่ได้เรียกมันเลยมันวิ่งมามันคิดว่าผมเรียกหรือเปล่า แล้วมันมีแต่เสียงนกด้วยนั่นน่ะ ออกมาได้ไหม นี่มาออกตรงนี้โจ นี่ โจ ออกได้ไหมออกได้เว้ย โอ้ยเนาะ นึกถึง วันเวลาที่ผ่านมาเนาะ แป๊บเดียวก็ วันหนึ่งแป๊บเดียวก็อาทิตย์หนึ่งแป๊บเดียวก็เดือนหนึ่งแป๊บเดียวก็2 เดือน3 เดือนเนาะ นะก็นึกถึงวันแรกๆเนาะที่มาถ่ายแถวๆนี้นะ ที่พาไอ้โจ๊กมาเดินเล่นที่จริงผมพาไอ้โจ๊กมาเดินเล่นตั้งแต่กลางเดือนมกราแล้ว แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไง ผมน่าจะมาถ่ายคลิปช่วงประมาณ ช่วงใกล้ๆสิ้นเดือนมกราหรือเปล่าแล้วผมก็ถ่ายยาวมาเลยนะ ถ่าย บรรยากาศคลิปต่างๆเนาะก็เนี่ยก็เดิน ตอนแรกก็มาเนี่ยแค่ตรงนี้แหละเริ่มถ่ายตอนแรกไม่กล้าเข้าไปเยอะ ตอนหลังก็เริ่มเข้าไปตรงนู้นนะแต่พอแล้วก็พาไอ้โจเดินกลับมาทางนี้ แต่พอ ไอ้โจมันเปลี่ยนทางผมก็เลยเปลี่ยนตามมัน ก็เลยเข้าตรงนู้นแล้วมาออกทางนี้แทนคิดอย่างนี้ก็น่าจะดีกว่า โจ โจ โจกินหญ้า FC หญ้านี่มันก็นิ่มๆนะแต่มันคงไม่เหมือนรสชาติ หญ้าหวานหรอกนะ <laughs> ฮะ มันคงไม่เหมือนรสชาติหญ้าหวานที่ คนธัญบุรีเขากินกันหรอกนะ อันนั้นก็น่าจะได้รสชาติอีกแบบนึงนะ หญ้าหวาน <laughs> เนาะ รู้ก็รู้เขาเป็นคนไม่ดีกะเขาเป็นสันดานเขาสันดานก็โผล่เห็นก็ยังไปเลือกเขานะ เนาะ เลือกมาแล้วก็ให้เขารับใช้ไปหรือตัวเองจะรับใช้เขาก็ไม่รู้นะ ถ้าเป็นผมผมไม่กล้าให้แล้วนะ แต่ทำไงได้เนาะ คะแนนเสียงส่วนใหญ่นะครับ เสียงใครขี่รถท่อเอ็น ในป่าวะนะ สงสัยโจมันร้อน <laughs> สงสัยโจมันร้อนโจมันนอนเลย ผมว่าไม่ร้อนหรอกมันวิ่งมาเมื่อกี้นี่แหละมันใช้พลังงานเยอะฮะ เดี๋ยวผมยืนถ่ายตรงนี้ก็ได้นะแต่จริงๆก็อยากไปถ่ายตรงนู้นให้ FC ได้ชมแหละ แต่ดูแล้วโจน่าจะไปไม่ไหว วิ่งมาสักเร็วเลยนะ แต่เราก็ไม่ได้ว่ามันหรอกนะ มันวิ่งมันก็ได้ออกกำลังกายของมันนะผมมาเดินผมมาถ่ายคลิปผมก็ได้ออกกำลังกายนะผมก็คิดอย่างนี้นะFC บางคนก็คิดมึงทำเพื่ออะไรนะ บางคนก็ไม่ได้คอมเมนต์หรอกนะผมก็พูดของผมเองอ่ะมึงทำเพื่ออะไรมึงได้อะไร นะอย่างแรกเลยผมได้คือได้มาเล่าสู่ FC ฟัง นะและอย่างที่สองก็คือผมได้มาออกกำลังกายได้เดินได้อะไรนะ เนี่ยอยู่บ้านผมก็ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าถ้าไม่ได้ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะไม่มีแมวใช่ไหมมีแต่ไอ้โจ้โอ้ย ถ่ายคลิปเสร็จออกมาถ่ายคลิปเสร็จ เข้าบ้านดู YouTube จนกว่าจะได้เวลาให้อาหารมันอีกรอบ นะแต่ทุกวันนี้โอ้โหงานบ้าน ทั้งทรายทั้งกอกทรายเมียทั้งอะไรต่ออะไร FC เอ้ย นี่ตั้งแต่เช้าเนี่ยผมยังไม่เปลี่ยนทรายให้มันเลยเนี่ย นะ นี่พรุ่งนี้ ก็น่าจะเป็นวันแรกแล้วนะ วันแรก ที่จะได้เอาแมวอยู่นอกบ้านเนาะให้มันอยู่ยาวๆไปเลยนะ ฮะก็ ฝากบอก FC ด้วยนะครับนะก็ใครที่ดูคลิปก็คอมเมนต์ได้นะ ร่วม สุขสันต์วันเกิดให้ผมด้วยนะครับนะ ถึงท่านจะไม่เห็นท่านจะดูมาไม่ถึงตรงนี้ก็ไม่เป็นไร ร่วมอวยพร นะอวยพรวันเกิดให้ผมได้นะครับนะ โจ้ไปถ่ายคลิปตรงนู้นก่อนนะ เดี๋ยวนอนก็นอนเดี๋ยวมา เอาโจมาด้วย สงสัยกลับไปต้องเปิดพัดลมให้นะ เดี๋ยวมันเป็นในนี่อะไรนะ ฮีสโตก แต่อากาศก็ไม่ได้ร้อนหรอกแต่ว่า เนาะหมามันใช้พลังงานเยอะ จะมีตัวดีนะหมาเนี่ยมัน ผมไม่รู้จะหาจากไหนอะนะคนรู้จักก็เคยรู้จักก็ห่างๆกันไปนะ ก็เลย ไม่ได้ สื่อสารอะไรกันเขามีหมาไหมนะ โอ้ รถอะไรวิ่งอยู่ในป่า รถยนต์ อยู่ในป่า นะคลิปนี้ผมว่าผมก็ทำ YouTube มานานแล้วนะ FC บางคนก็คง ไม่ได้เข้าไปดูว่าผมหน้าตาเป็นไง ผมก็ทำ YouTube มาหลายปีเดี๋ยวผมจะ ตั้งหัวข้อให้แล้วกันเนาะตั้งชื่อคลิปให้นะ ร่วมอวยพรวันเกิดให้ผมนะ แล้วแต่ท่านจะไม่อวยพรหรือไม่อวยพรก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะไงวันเกิดผมก็ไม่ได้จัดมาหลายปีแล้วนะ วันเกิดผม จัด ครั้งสุดท้ายก็ ปี 2019 มั้ง อีกปีนึงก็ไม่ได้จัดเลยแล้วมาเจอโควิดอีกนะ โรคที่ ทำให้คนทั่วโลกนะ เดี๋ยวว่าใช้คำว่าคนไทยไม่ได้ใช้ว่าคนทั่วโลก หมดเงิน หมดอนาคตนะ ไม่มีเงินไม่มีทองมีอะไรก็ขายทิ้ง ทั้งยังโดนคำสั่งจากรัฐบาลนะให้อยู่แต่ในบ้านไม่ให้ อย่างนั้นอย่างนี้ถ้าฝืนก็จะผิดกฎหมายนะครับ นะ แต่ก็ คนไทยก็ได้แต่ทำตามนะ แต่ แทบไม่มีการเยียวยาอะไรเลยนะ นี่แหละ มันเป็นสิ่งเจ็บปวดที่น่าที่สุด FC บางคนก็เอ้า ทำไมต้องรัฐบาลต้องมาช่วยเอ้าทำไมคุณไม่คิดกลับกันว่าประชาชนเสียภาษีให้รัฐบาลตั้งเท่าไหร่ เราทุกคนน่ะผม FC ทุกคนที่มาดูคลิปหรือไม่ได้ดูคลิปก็ช่าง ทุกคนรู้ไหมทุกคนเสียภาษีอยู่นะไม่ว่าจะทำอะไรก็ช่างทุกคนเสียภาษีหมดนะครับ นะ ทุกคนอาจจะเสียภาษีโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้เวลาคุณใช้จ่ายคุณก็เสียภาษีไปแล้วนะ นั่นแหละ มันเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องกลับมาช่วยเรามั่งนะ พอคนมีเงินน่ะรอดผมบอกเลยคนไม่มีเงินน่ะตายทั้งเป็นนะอย่าง โรคระบาดที่ผ่านมาเนี่ยโรคโควิดที่ผ่านมานะ ผมถามหน่อย ธนาคารผ่อนปลนให้เท่าไหร่แค่3 เดือน หลังจากนั้นถ้า3 เดือนคุณยังไม่มีเงินรถคุณก็โดนยึดนะ รถคุณก็โดนยึดเหมือนเดิมนะครับ ธนาคารไม่สนใจโรคระบาด นะ ผมก็ว่าบางครั้งธนาคารก็ใจร้ายเกินไปนะ ใช่อยู่นะว่ากฎมันต้องเป็นกฎ นะแต่ว่า คนมันลำบากอ่ะเขาลำบากกันทั่ว โลกอ่ะ ทั่วประเทศไม่ได้แล้วต้องทั่วโลกนะ ผมก็พูดแต่ในมุมของผมแต่ถ้าว่า มันก็ปกติแล้วนะก็ เริ่มใช้ชีวิตปกติได้ก็ตั้งแต่เมื่อกลางปี 2022 ก็ปีเดียวที่ตาผมเสียนั่นแหละ หลังจากเดือนพฤษภาทุกอย่างก็ กลับมาปกติเลยนะครับ นี่ FC นี่เป็นที่ผมบอกผมชอบมองมากเลย แต่งนี่ มันจะเป็นขาวๆบนนู้นอ่ะ เนี่ยสวยนะมันเป็นเขาอีกลูกหนึ่งของอีกอำเภอหนึ่งเลยนะ ผมก็ถือโทรศัพท์เนี่ยผม ไม่กล้าใกล้ไงมันเป็นเหวเนี่ย ตกไปงานเข้าเลยนะ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วผมออกมาหน่อยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวตกไปทั้งคนทั้งโทรศัพท์อีกนะครับ อ่ะโจเดินกลับไป โจยืนมอง ก็ แต่ทุกอย่างแต่ทุกคนก็ผ่าน มาได้เนาะ ก็ปี 2023 เนาะ เป็นปีแรกเลยนะที่ เขาให้เล่นน้ำสงกรานต์ได้ตามปกติเนาะ ปีที่แล้วก็ไม่ค่อยสนุกแล้วแต่ว่าปี 2023 ปีที่ เขาให้เล่นน้ำแบบปีแรกเลยหลังจากโรคโควิดมาเนี่ยนะโอ้โหผมบอกเลย ปากซอยเนี่ยหมู่บ้านผมคลองเชมอ่ะโคตรพ่อโคตรแม่มันอ่ะนะแต่ผมก็ไม่ได้เล่น ผมไปเล่นใน อีกอำเภอหนึ่งกลับมา พวกก็ชวนไป ไหลที่บางแสนไปก็เข้าไปไม่ถึง ไอ้พวกเล่นน้ำบอกหนาวโอ้ย ผมว่ามันบ้าอะไรของมันวะ ขาว่าค่าน้ำมันก็ไม่ได้ช่วยหานะผมออกคนเดียวอีก ก็เลยไม่ค่อย ถ้าไปกับฝั่งนี้ไม่ค่อยอยากไปหรอกนะ โจมองอะ หมาเห่า หมาเห่าแล้ว โจ มองเลยโอ้ยอย่างไงวะ มันก็เห่าได้ตรงนั้นแหละ FC มันมาได้ไม่ถึงนี่หรอก นะเพราะว่าหมามีถิ่นของมันอยู่ โจ โยมยืนมองคน บอกว่า เอาไง ฮะ ไปเลยฮะสามตัวกับหนึ่งคนหนึ่งตัว เอ๊ะใครมันจะเจ๋งกว่ากัน <laughs> หาเรื่องหมาแล้วเหรอ เนี่ย มันก็ไปแล้วแต่มันไม่ใช่ถิ่นมันนะ ไอ้โจ้งก็ไม่กลัวหรอกนะ แล้วเดินไปมันก็หลบให้เราแล้ว นะ แต่ถ้าจะหมาตัวเดียวไปสู้กับสามตัวไม่ได้สองตัวสองตัวหนึ่งก็ยังลำบากนะ ทำไมตัวนั้นไปก่อนแล้วนะ ไอ้โจ้งก็อยู่ได้มีผมโจ้ยุงกัดหน้า เอาไป โจมายุงออกจากหน้าก่อนเลย โจ เอาจะไปไหนล่ะ เว้ยยุงกัดหน้ามันไม่รู้เรื่องเลยนะ ไม่กัดหน้ากัดจมูกมัน แล้วดูมันไป ยุงไปยังน่ะ ยุงในป่ายางเนี่ยกัดแบบ ยังไงมันก็กัดนะ ดูมันไปมันเกิดกลับคนดีกว่า โอ้มายืนถ่ายตรงนี้โคตรดี FC อากาศโคตรเย็นน่ะ นะ แล้วเมื่อวานฝนตกด้วยนะ เดี๋ยวสักพักก็น่าจะร้อนละนะถ้าฝนไม่ตก แต่ตอนนี้ก็ ข้างบน ฟ้าข้างบนก็ยังปลอดโปร่งนะแต่โดยรอบๆก็ครึ้มๆนะครับ ครึ้มๆนี่ก็ครึ้มครึ้มครึ้มเลยครึ้มเลยนี่ นะแต่ข้างบนก็ยังปกติ นะ แต่คิดไว้ว่าเดี๋ยวฝนก็ตกแหละนะมัน ไม่ตกเป็นไปไม่ได้เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เข้า ฤดูฝน นะครับ ที่กรมอุตุเขาไปประกาศเป็นอย่างทางการนะ แล้วเข้าวันไหนไม่เข้ามาเข้ามาตรงกับวันเกิดผมด้วยนะ นะก็ เดี๋ยวว่างจะถ่ายคลิปเครื่องเสียงให้ชมนะให้รอให้ผมว่างก่อนนะ ยุงไปแล้วนี่วะ ก็เมื่อคืนก่อนเนาะไม่ใช่เมื่อคืนนี้หรอกเมื่อคืนก่อนผมก็ได้ต่อ สายลำโพงเสร็จแล้วนะ หลังจากที่ต่อสายสัญญาณทิ้งไว้อย่างเดียวนะ ก็ได้เทสได้อะไรไปนิดหน่อยเพราะว่าไม่อยากเปิดดังมากเพราะว่า หลังบ้านเขามีงานศพไง พอมีงานแต่งงานศพต่ออะไรกันเนี่ย หมู่บ้านผมอันนี้มีศพตาย2 ศพไปนั่นน่ะนะ อีกศพนึงอยู่ ฝั่งนู้นนะ อีกศพก็อยู่เนี่ยหลังบ้านผมเนี่ย ผมไม่ค่อยอยากอัดเท่าไหร่ก็ เปิดพอไปนะ นะเรื่อง อะไรต่างๆก็ตอนนี้ยังไม่มีพูดนะ นึก ว่าจะพูดก็มันก็ยังซ้ำๆก็เลยไม่พูดดีกว่า ก็มา พูดบรรยากาศอะไรต่างๆให้ชมเนาะ อย่างนี้ก็น่าจะดีกว่านะครับนะ ทำไมเหมือนเริ่มปวดขี้แล้ว นะเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนดีกว่า FC เดี๋ยวจะกลับไปเข้าห้องน้ำไม่ทันนะ อ่ะครับ FC ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะฝาก FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับนะก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ